ส่งกำลังใจ ลิซ่า BLACKPINK แจ้งข่าวร้าย ทำแฟนๆทั่วโลกเป็นห่วงมาก อยู่ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตอย่างหนักเลยจริงๆสำหรับสี่สาว BLACKPINK ซึ่งในตอนนี้ไปเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ต BLACKPINK Born Pink World Tour ที่เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน เมื่อวานนี้ 5 ธันวาคม 65 โดยล่าสุดลิซ่า ลลิษา มโนบาล เธอได้ออกมาแจ้งข่าวให้กับแฟนๆทราบถึงอาการปวดที่คอและขอยกเลิกการแสดง Pole Dance การเต้นรูดเสาที่แฟนๆหลายคนรอคอย โดยลิซ่าได้ออกมาแจ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ถึง BLINK ชาวบาร์เซโลนา ขอบคุณที่มาในคืนนี้ หนูขอโทษที่ทำให้พวกคุณเป็นห่วงเกี่ยวกับอาการปวดที่คอ และตัดสินใจไม่ทำการแสดง Pole Dance ฉันรู้ว่า BLINK ตั้งตารอ แต่ฉันอยากจะบอกพวกคุณว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอาการดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณสำหรับ BLINK ทุกคนของฉัน